กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Mythic Samkok อีกแล้วสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำตัวแท้งที่ควรจะปั้นนะซึ่งมันจะมีอยู่แค่2ตัวเท่านั้นนะครับซึ่งจะเล่นก๊กไหนผมไม่รู้แต่ที่จะแนะนำมีอยู่แค่2ตัวตัวแรกนะฮะก็คือตัวตั้งโต๊ะก๊กขุนศึกตัวนี้สามารถเล่นกับก๊กขุนศึกได้โดยตรงเลยนะใครที่เล่นก๊กขุนศึกอยู่เนี่ยอยากหาตัวแท้งตัวนี้เท่านั้นนะบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ครบเครื่องทุกอย่างนะครับในเรื่องการรับ damage เนี่ยโคตรจะถึกนะครับมีเลือดที่เยอะมากๆพร้อมกับมี skill ที่สามารถสะท้อน damage เพื่อสร้าง damage ได้ด้วยนะตัวนี้เราจะไปดูกันนะครับว่ามันเก่งยังไงนะสำหรับ skill การปลดล็อกดาวของเขานะครับเมื่อ1ดาวเนี่ยเมื่อถูกโจมตีมีโอกาส 25% ตอบโต้เป้าหมาย1ครั้งอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะแล้วคุณสมบัติ2ดาวเมื่อได้รับ damage หากผู้โจมตีอยู่ในสถานะเผาไหม้ถูกพิษแช่แข็ง damage ของการสะท้อน damage เพิ่มขึ้นถึง 25% นะครับเขามี skill การสะท้อน damage ดังนั้นถ้า combo กับในตัวก๊กนะครับมันใช้ได้แค่ก๊กเดียวเท่านั้นก็คือ combo กับตัวก๊กขุนศึกเองเท่านั้นเนาะเพราะว่าก๊กนี้จะสามารถปล่อยพิษได้ปล่อยสถานะเผาไหม้ได้นะครับทำให้ตัวต่างโต๊ะเนี่ยแสดงประสิทธิภาพได้ดีมากขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็จะทำการสะท้อน damage ออกไปนะครับแรงมากๆอันนี้เริ่มเห็นผลแล้วนะแล้วก็เมื่อ3ดาวเมื่อ HP ต่ำกว่า 50% จะรักษา HP ที่เท่ากับ Max HP 12% ของตนเองนะฮะต่อรอบรอบหนึ่งปะทุได้แค่1ครั้งเท่านั้นเริ่มถึกแล้วนะครับตอน3ดาวเนี่ยบอกเลยว่าถึกสุดๆเด้งเลือดแบบโกงมากๆแล้วเมื่อถึง4ดาวนะครับ Max HP ของเขาจะเพิ่มถึง 20% นะคุณผู้ชมดูดิคุณสมบัติมันแท้งแบบเยอะมากๆนะครับมี damage ที่สะท้อนไปด้วยแล้วก็เมื่อถึง5ดาวนะครับจะมีเกราะเพิ่มขึ้นมาถึง 12% แหมถึกจริงๆส่วนใน6ดาวนะครับขั้นสุดท้ายเนี่ยเมื่อเอฟเฟกต์สะท้อน damage ที่ได้ปะทุได้เอาชนะนะฮะศัตรูที่อยู่ในสถานะเผาไหม้ถูกพิษแช่แข็งจะรักษา HP ที่เท่ากับ Max HP 18% ของตัวเองเป็นไงครับตัวเนี้ย skill มันโกงมากๆนะสามารถ combo กับก๊กฮั่นได้โดยตรงแล้วบอกเลยนะครับใส่ไปเนี่ยถ้าปั้นตั้งโต๊ะแบบดีๆนะครับแทบจะเป็นอมตะยืนสะท้อน damage อยู่อย่างนั้นแหละแถวหน้าสุดนะครับบอกเลยว่าน่ากลัวสุดๆตอนนี้ผมกลัวมากนะเพราะว่าถ้าตัว damage ผมแรงเนี่ยผมจะตายเอาง่ายๆเลยนะครับถ้าตีตัวตั้งโต๊ะเนาะ skill ของเขานะครับ skill หลักๆเวลาเราปล่อยไปเนี่ยจะสร้าง damage เท่ากับการโจมตี 120% ให้กับขุนพลเดียวของศัตรูและเพิ่มโล่สะท้อน damage ให้กับตนเอง สะท้อน damage นะฮะก็คือสะท้อน 55 ของ damage ที่ได้รับให้แก่ผู้โจมตีนะฮะใครโจมตีเราบอกเลยว่าเจ็บเจ็บสะท้อนอย่างเจ็บนะครับยิ่งอยู่ในสถานะที่ combo กับตัวของกาเซียงหรือว่า combo กับลิปโป้ไปแล้วนะครับเจ็บสุดๆผมบอกเลยว่าเป็น combo ที่โคตรโกงดังนั้นนะครับก๊กขุนศึกเนี่ยตัวแท้งนะฮะที่เราจะต้องปั้นก็คือตัวตั๋งโต๊ะจงเอาไปใช้ได้เลยนะครับถ้าใครไม่ปั้นแล้วจะเสียใจนะอันนี้พูดจากใจจริงๆตัวแท้งตัวที่2ที่เราจะแนะนำให้สำหรับก๊กวุยและก๊กจกนะที่จะต้องปั้นมาใช้เนาะซึ่งก๊กง้อไม่ต้องแนะนำนะครับเขาน่าจะใช้กันอยู่แล้วสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแท้งที่ถึก มากๆนะครับอย่างก็เป็นอมตะเลยก็ว่าได้เนาะก็คือจิวไทนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมกำลังปั้นจิวไทเอามาแท้งอยู่มันไม่มี combo link หรอกเพราะว่ามันมี skill passive ในตัวนะครับมี3 skill ดังนั้นเอามายืนนะครับได้ passive เพิ่มขึ้นมาจาก passive อีก passive ของเขานะครับโดยตรงเนี่ยก็จะเป็นการ เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับจะได้รับสถานะล็อก3ชั้นและเมื่อลงมือสิ้นสุดจะล้าง1ชั้นไปหลังจากที่ล็อกเนี้ย3ชั้นหายไปนะครับจะทำการรักษานะรักษา HP ที่เท่ากับ Max HP 30% ของตนเองและทำให้ damage ที่ได้รับในแต่ละครั้งไม่เกิน Max HP 30% ของตนเองโอ้โห skill แค่นี้ก็โกงแล้วนะครับเนี่ยคือแบบไม่ต้องมีอะไรมาเลยมีแค่นี้ก็โกงแล้วแต่มันยังโกงขึ้นไปอีกนะครับก็คือว่า skill ที่เอามา combo กับตัวเองนะครับโดยที่ไม่ต้องปลด passive ตัวนี้เนี่ยก็คือเราปล่อย ulti ไปนะครับทำการใส่ skill นี้ไปสร้าง damage ที่เท่ากับการโจมตีทั่วไปนะ 158% ให้กับขุนพลแนวนอนของศัตรูและเพิ่มโล่ลด damage ที่ได้รับลง 20% นะฮะต่อเนื่อง2รอบถึกสุดๆเลยผมบอกเลยว่าโคตรถึกนะฮะคุณผู้ชมแล้วเมื่อเราอัพดาวมันจะยิ่งเถื่อนขึ้นไปอีกนะตรงที่ว่าอัพดาวไป1ดาวเมื่อถูกโจมตีจะมีโอกาส 25% จะตอบโต้เป้าหมาย1ครั้งแล้วเมื่อถึง2ดาวเมื่อได้รับ damage จะรักษา HP ที่เท่ากับ Max HP 6% ของตนเองรอบละปะทุได้มากสุดถึง2ครั้งนะก็คือว่าเมื่อเราโดนโจมตีอะไรก็ได้นะครับเขาจะทำการรักษาตัวเองเลย 6% แล้วก็โดนตีอีกก็จะทำการรักษา 6% นะฮะเห็นไหมมันโคตรจะโกงเลยนะตัวนี้นะครับดังนั้นอย่าลืมปั้นมาใช้นะผมบอกเลยใครไม่ปั้นเดี๋ยวได้เจอกันแน่ผมกำลังปั้นอยู่เนาะก็เมื่อถึง3ดาวเมื่อ HP ต่ำกว่า 50% จะทำการรักษา HP ที่เท่ากับ Max HP 12%นะครับ คล้ายๆกับตั้งโต๊ะนั่นแหละเนาะปะทุได้แค่ 1 ครั้งต่อรอบเท่านั้น แล้วเมื่อถึง 4 ดาว เมื่อปลดล็อกหายไปจะฟื้นฟูโทสะตนเองถึง 2 แต้มนะครับ ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง ซึ่งเวลาตอนปลดล็อกอะเราอาจจะไม่มี skill พอเราปลดล็อกโซ่ออกไปปุ๊บ เราอาจจะมี skill ใส่ไปอีกทีนึงครับ ตัวมันจะยิ่งถึกยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าเราได้อัด skill เพื่อเพิ่มโล่ลด damage ให้เราอีกนั่นไงแล้วเมื่อถึง 5 ดาวเกราะเราจะเพิ่มขึ้นอีก 12%นะ ถ้าเราอัพไปถึงเมื่อ 6 ดาวเอฟเฟกต์รักษาที่ได้รับเพิ่มขึ้นถึง 20%ซึ่งก๊กง่อมีตัวรักษาเยอะมากๆนะครับที่เป็นตัวแดงไม่ว่าจะเป็นเสี่ยวเกี้ยวนะครับเสี่ยวเกี้ยวจะเป็นตัวโลริตัวนั้นนะครับจะเป็นตัว support ที่โหดมากๆ เมื่อมา combo กับตัวนี้ ตัวนี้จะอมตะนะครับบอกเลยว่าจะอมตะถ้าอัพไปถึง6 ดาวเนาะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมกำลังปั้นอยู่นะ ซึ่งไม่ได้โกหกนะครับผมพูดจริงๆว่าผมกำลังปั้นอยู่ เพราะว่าตัวมัน โกงนะครับ โกงมากมากคุณผู้ชม เป็นตัวแทงที่โกงที่สุดเลยก็ว่าได้นะ ส่วนคนที่เล่นก๊กขุนศึกจะเอาจิวถ่ายไปเล่นไหมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ แนะนำว่าให้เป็นในส่วนของตัวตั้งโต๊ะไปดีกว่านะฮะ ก็ตัวเนี้ยให้ก๊กอื่นเขาได้เอาไปแทงบ้าง เพราะว่าก๊กอื่นนะก๊กวุ้ยก๊กจก มีตัวแทงที่ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราเอาตัวนี้ไปใส่อะมันไม่ได้เสีย combo link มันไม่ได้เสียใน passive ของก๊กตัวเองไปนะครับ เราเอาไปยืนแค่ตัวเดียวตัวแทงเท่านั้น แค่นี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ passive ของตัวแท้งตัวเดียว ให้เขาเนี่ยยืนรับ damage ได้ก็เพียงพอแล้วเนาะนี่นะฮะก็จะคือ 2 ตัวแท้งที่ผมแนะนำซึ่งผมเล่นก๊กจก ผมก็เลยต้องเอาจิวไถ่เพื่อมายืนรับ damage ถ้าคนที่เล่นก๊กฮั่นนะครับก็สามารถที่จะปั้นตั้งโต๊ะไปยืนรับ damage ได้เลยนะ เก่งพอๆกันเลย 2 ตัวนี้บอกไปแล้วนะครับ ตอนนี้แท้งมันก็จะมีแค่ 2 ตัวแน่ๆ เพราะว่าคนดูคลิปผมก็น่าจะเยอะพอสมควรนะครับเขาก็น่าจะเปลี่ยนมาใช้ตัวแท้งแค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นไม่เป็นไร มันอยู่ที่ว่าใครอัดแน่นกว่าแล้วแค่นั้นเองเนาะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะก็แค่มาแนะนำตัวแท้งนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรแล้ว ถ้าคลิปนี้นะครับมันเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยเนี่ยก็ขอให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ